กับปกใหญ่ของเราช่วงนี้นะคะพลิกเขี่ยก้าวไกลสำเร็จ
ครับ ฮะ อืม
ว่าแต่จะเขี่ยไปไหนเขี่ยไล่หรือว่าถอยเอง
ฮะ อืม ก็ คำว่าเขี่ยต้องอธิบายอีกเหรอ ฮะ คำว่าเขี่ยก็คือเขี่ยไงฮะต้องอธิบายอีกทำไมฮะน้องมิวฮะ
เขี่ยกับไล่นี่เหมือนกันไหมล่ะคะ
ฮะ
ความรุนแรงอะความรู้สึกมันเหมือนกันไหม
คำว่าเขี่ยแรงกว่า
เขี่ยแรงกว่า
คำว่าเขี่ยไม่ใช้มือนะฮะ ไล่ยังใช้มือไล่นะฮะ
ใช้ไม้ก็ได้ไม้เขี่ยไม้เขี่ย
เหรอฮะ
ค่ะ
ปกติเขาไม่ค่อยใช้ไม้นะฮะเวลาเขาจะเขี่ยอะไรเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมดูรูปปก
ค่ะ
ผมไม่อธิบายแหละฮะให้คุณผู้ชมดูรูปปกก็พอ ปกเนี้ย3 คนดู3 คนข้างหน้าฮะ
ค่ะ
คือ3 คนเนี่ยเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ว่า รัฐบาลภายใต้ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ พรรคการเมืองไหน จะได้ร่วมรัฐบาลนี้ คือ3 คนนี้แหละ
นายกคือเศรษฐาทวีสิน
เป็นผู้ตัดสินใจ
แต่บนปกไม่มีเศรษฐาทวีสินที่มีอำนาจตัดสินใจเลย
ถูกต้องฮะ ไม่ใส่ฮะเพราะว่าใส่บ่อยแล้วฮะ รูปเศรษฐาใส่บ่อยแล้วนะฮะ
อ๋อ
น้องมิ้วบอกว่าเศรษฐาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ
ค่ะ
เขา ก็มีฮะแต่ว่าอำนาจการตัดสินใจ final สุดท้าย คือ3 คนนี้
อ๋อ
นะฮะคือ3คนที่จะเคาะเขาเรียกว่ารอบสุดท้ายรอบ final นะฮะเอา
ค่ะ
มาดูฮะ พรรคก้าวไกลนี่ทราบหรือยังว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้าน ฮะทราบหรือยังฮะน้องมิวฮะ
ต้องเอาจากใครล่ะคือมีหลายมุมในมุมก้าวไกลเองเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อข่าวดิวข่าวปล่อยข่าวอะไรตอนนี้ออกมาต้องฟังจากปากเขาเองเขาก็ยังเชื่อมั่นในเพื่อไทยและเชื่อใจเพื่อไทยอยู่ใช่ค่ะ
เหรอ คุณ ฮะ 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 เหรอฮะ เชื่อว่าเพื่อไทยเขาจะไม่ทิ้งเจ้าสาวนี้ใช่ไหมฮะ
จะไม่หักหลัง
เอ๊ะหมอชลน่านไปไหนอะเงียบๆไปหลายวันแล้วนะ <laughs> พี่หมออยู่ไหนอะฮะดูอยู่หรือเปล่าพี่หมอกับพี่เสิร์ชอะนะฮะ
ค่ะค่ะ
สงสารจริงๆสองคนเนี่ย คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร จากก้าวไกล
ค่ะ
นักข่าวไปถามบอกว่าเอ้าสูตรใหม่เนี่ยจะไปเป็นรัฐบาลแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
คุณวิโรจน์ตอบว่ายังไงฮะ
จะไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเหรอ
จะไปเป็นฝ่ายค้าน
เอาคำตอบคุณวิโรจน์ก่อนที่คุณวิโรจน์ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับนักข่าวเรานะคะบอกว่าไม่มีตอนนี้สสที่ชื่อวิโรจน์อภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เป็นแล้วก็คือพร้อมเป็นรัฐบาลเต็มที่แล้วนะคะ
ฮะ ครับ <laughs> น่าเห็นใจมาก
ทุกวันนี้มีข้อมูลมาเยอะมีหลายกระแสอย่างนั้นอย่างนี้
ฮะ
มีผู้ใหญ่ที่เปิดเผยไม่ได้พูดมาบ้างละแต่ละวันมีเสียงกระซิบกระซาบแบบนี้มาทุกชั่วโมงเลยทุกครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ
ฮะ
มีเรื่องดิวลับดิวสวาทเต็มไปหมดขอพี่น้องประชาชนอย่าหวั่นไหว อันนี้ประเด็นการร่วมรัฐบาลยังมั่นใจอยู่ขณะเดียวกันถ้าไปดูใน IG รวมถึง Twitter ของคุณวิโรจน์นะคะ
ครับ
Twitter คุณวิโรจน์บอกว่าขอตอบตรงนี้นะครับว่าดิวลับข่าวลือผมไม่สนใจเลยเมื่อทำงานกันเป็นทีมผมจะเชื่อใจไม่หวั่นไหวต่อให้สุดท้ายผมจะถูกหลอกถูกหักหลังถูกมองว่าโง่จนถูกชิงทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่สิ่งที่จะชิงจากผมไปไม่ได้คือความซื่อตรงและเกียรติภูมิเดินไปไหนเดินคอตั้งหลังตรงกล้าสู้หน้าทุกคนดังนั้นไม่ต้องมาสมมุติว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้แล้วมาถามผมเลยครับผมเชื่อใจภาคี8พรรคร่วมมิเคยเสื่อมคลายไม่เคยระแวงไม่เคยลังเลจุดยืนผมยังคงซื่อตรงทุกย่างก้าวอยู่ในลู่ที่เคารพเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมเสมอครับขอให้กำลังใจเพื่อนๆในภาคี8พรรคร่วมทุกคนเสมอครับถ้าสุดท้ายภารกิจมันต้องล้มเหลวเพราะถูกหักหลังจริงๆมันก็ยังดีกว่าการที่มันล้มเหลวเพราะความไม่เชื่อใจกันภายในทีมการล้มเหลวเพราะถูกหักหลังคนที่ทรยศวันข้างหน้ามีแต่จะเป็นดาวดิ้นสิ้นอนาคตส่วนคนที่ซื่อตรงยังไงก็จะมีมือของผู้คนช่วยดึงช่วยพยุงให้ลุกขึ้นต่อสู้อย่างองอาจผมเชื่อมั่นในทีมมาโดยตลอดเวลามองตาเพื่อนแววตาผมยังแน่วแน่เชื่อใจกันอยู่เสมอครับ
ถือว่าใช้คำแรงนะแต่ว่าคำว่าหักหลังอะฮะความจริงคำนี้ทีแรกก็ว่าจะใช้เป็นพาดหัวข่าว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องปกนะแต่ว่าโอ้โหคำว่าหักหลังมันจะแรงไป
ค่ะ ผมคิดว่าผม
นะฮะ จะบอกว่าเพื่อไทยหักหลังก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เชื่อได้ ไม่ถูกหักหลังหรือว่าคนทรยศ
เพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้คำว่าหักเหลี่ยมนะฮะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าผมใช้คำว่าเขี่ยนะฮะมันน่าจะเบากว่าคำว่าหักหลัง
แต่คุณวิโรจน์ใช้หักหลังและทรยศ
ถูกไหมฮะ หักหลังทรยศด้วยเหรอฮะ
คนที่ทรยศ
โอ้โห
วันข้างหน้าจะมีแต่ดาวดิ้นสิ้นอนาคต
ฮะ
ค่ะ
คือเคยมีคำกล่าวเอาไว้ว่าผู้ที่ทรยศต่อเพื่อนที่ จริงใจ
ค่ะ
นะฮะ ผู้นั้นอ่ะ เป็นบุคคลที่ เลวร้ายที่สุด มีคำกล่าวเอาไว้นะฮะ ในอดีตนะไม่แน่ใจว่า ในของโกลงโกเล้งอะไรตรงนี้อะไรหรือเปล่า
นอกจากว่าเขาไม่ได้เห็นเป็นเพื่อนตั้งแต่ทีแรกค่ะจะเรียกว่าทรยศเพื่อนได้ไหมคะก็ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพื่อน เขาก็จะไม่มีความจริงใจกันขนาดนั้น
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่า คุณวิโรจน์ เชื่อมั่นในทีมมองตาก็รู้ใจ
ค่ะ
แต่คุณวิโรจน์ครับ ทีมที่เจรจา8พรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเขาไม่มีอำนาจนะครับ นะฮะ เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ
ค่ะ
เวลาที่โยน ความเห็นของแต่ละพรรคเข้าไปเนี่ย เขาก็รับเอาความเห็นนั้น
ค่ะ
แล้วก็ไปปรึกษาผู้มีอำนาจอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับมาให้คำตอบเพราะว่าทีมที่เจรจาเนี่ยเขาไม่มีอำนาจ ผมเข้าใจนะว่าทีมเจรจาเขาก็อยากจะได้ก้าวไกล นะฮะในการที่จะร่วมรัฐบาล เพื่อไปต่อในวันข้างหน้า
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีก้าวไกลนะฮะนี่เรียนคุณวิโรจน์เอาไว้นะฮะในขณะที่คุณรังสิมันต์โรมแกนนำคนสำคัญของพรรคก้าวไกลอีกคนหนึ่งนี่ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะคุณรังสิมันต์โรมนะคะบอกว่าเชื่อว่าหลายคนพยายามประเมินแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อเท็จจริงอะไรต่างๆปรากฏออกมาจึงยังไม่สามารถสรุปได้แต่ก็ยอมรับว่าเกิดการตั้งคำถามว่าการจะจับขั้วตั้งรัฐบาลต้องเกิดจากสองส่วนคืออุดมการณ์ความคิดความเชื่อที่พรรคก้าวไกลยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยรวมถึงแนวทางการทำงานที่เรามองว่าพรรคขั้วรัฐบาลเดิมไม่ได้มีแนวคิดทางเดียวกันซึ่งหากจะมีการจับขั้วตั้งรัฐบาลที่ไม่มีก้าวไกลก็ต้องย้อนถามกลับไปที่เพื่อไทยว่าเพื่อไทยเองมีอุดมการณ์มีความเชื่อตรงกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิมหรือเปล่าคุณมีความเชื่อมากกว่าตรงกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่าและก็ต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจหากมีลักษณะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนอกจากนั้นนะคะคุณรังสิมันต์โรมก็ยังบอกด้วยว่าการตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ขั้วอำนาจกับฝ่ายประชาธิปไตยแต่กลายเป็นขั้วไฮบริดกับขั้วประชาธิปไตยจึงต้องประมาณว่าประชาชนจะมีความรู้สึกต่อเหตุการณ์นี้อย่างไรเพราะที่ผ่านมามันยังไม่เคยมีค่ะ
ไฮบริดนี่สองระบบ
ไฮบริด2ระบบค่ะ
ก็คือใช้น้ำมันได้ด้วย
ค่ะ
นะฮะใช้แบตเตอรี่ด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ เผด็จการกับประชาธิปไตยจะเดินไปด้วยกันแบบไฮบริด
อ๋อ แบบไฮบริด
ค่ะไฮบริดมันไม่เคยเกิดขึ้นนะอะไร
ไม่เคยเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้นนี่แหละฮะ
ค่ะ
ในประเทศไทยนี่แหละฮะคุณรังสิมันต์โรมฮะ
ก็ถ้าเกิดก็เป็นครั้งแรกอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นึกไม่ว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ก็เนี่ยคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าถ้าเกิดก็เป็นครั้งแรกก็เลยประเมินไม่ได้ว่าความรู้สึกประชาชนตอนนี้จะเป็นยังไงหรือว่าม็อบจะไปที่ทางไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
ตามได้ที่มอบยังอวยพรวันเกิดคุณทักษิณอยู่นะ <laughs> ก็คงจะรู้ว่าจะไปทางไหนนะฉะนั้น เอาละทีนี้จะมาเปิดสูตรรัฐบาลให้พรรคก้าวไกลดูกันนะฮะ
ค่ะ
ทีมงานมาเลยครับ สูตรรัฐบาล มาแล้วฮะ คุณผู้ชมดูดีๆนะฮะ ถ่ายภาพที่หน้าจอเก็บไว้หน่อยกันแล้วกัน
เอาว่าที่รัฐบาลก่อนนะคะ
วันข้างหน้าจะได้มาเปรียบเทียบดูว่าใช่ตรงนี้ไหม
ค่ะ
ฮะ
ว่าที่รัฐบาลที่เห็นก็จะมีเพื่อไทย ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
ฮะ
ประชาชาติชาติไทยพัฒนารวมไทยสร้างชาติวงเล็บข้างล่างกลุ่มสุชาติคือกลุ่มพี่เฮงนะคะ
ฮะ ครับ
มีชาติพัฒนากล้าเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยและพลังสังคมใหม่
ฮะ
รวมเป็น 270 เสียง
270 นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้
ค่ะ
เอาล่ะ ทีนี้จะ ไล่ให้ดู นะฮะ นี่คือรัฐบาลไฮบริดหรือเปล่านะฮะเป็นสูตรผสมที่บอกว่าตำมั่วไหมฮะน้องมิวชอบไหมฮะอร่อยไหม
ค่ะ มั่วค่ะแต่มั่วอร่อยค่ะได้กินทุกอย่างอยู่ในจานนั้นค่ะ
ตำมั่วอร่อยไหม ฮะเขาใส่อะไรบ้างอะตำมั่วฮะ
โอ้ใส่เยอะ
เหรอ
ขนมจีนแคบหมู
ฮะ
หมูยอแล้วแต่พื้นที่
อารมณ์ปลาร้าปูดอง
ปลาร้าปูใช่ค่ะแล้วแต่เลย
ฮะ
ผักดองอะไร
นี่ แหละฮะ นี่คือสูตรตำมั่วฮะ ตำมั่ว ภูมิใจไทยเนี่ยเราพูดมาตั้งนานแล้วแหละนะฮะภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
เราก็ จะไม่พูดถึงอีก
ค่ะ
นะฮะ จะพูดถึงบ้างนะฮะถ้าเกิดว่าถูกพาดพิง แต่ว่าที่มีมาใหม่สองพรรค ก็คือประชาธิปัตย์กับรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
มีคนถามว่าเอาแล้วทำไมเพื่อไทยเขาไม่ได้ ส่งเทียบเชิญประชาธิปัตย์ไปคุยล่ะ
ใช่ค่ะ
นะคนก็สงสัยนะผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เทียบเชิญประชาธิปัตย์
ก็ถ้ายึดคำตอบของคุณหมอชลน่านกับพี่อ้วนภูมิธรรมตอนนั้นก็คือประชาธิปัตย์เขายังไม่ได้มีหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการเลยไม่ได้เทียบเชิญเลยไม่ได้คุยไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินใจ
นะ อ๋อ ฮะ ฮะมีเขารู้ <laughs> ว่าใครตัดสินใจ
เอาตามคำสัมภาษณ์เขาค่ะ
ฮะ ทีนี้ประชาธิปัตย์ เนี่ยไปแปะอยู่กับภูมิใจไทย ฮะสูตรเดิมฮะน้องมิวฮะ
ค่ะค่ะ
จำสูตรปี62ได้ไหม
ค่ะ
สูตรเดิมฮะปี62ก็คือว่าภูมิใจไทย นะฮะคือตอนนั้นก็มีภาพของ
คุณอนุทิน
เลขาเฉลิมชัย
ค่ะกับพี่ต่อเฉลิมชัย
พบกับเลขา
ค่ะ
ศักดิ์สยาม
ค่ะ
2คนนะฮะแล้วก็นานๆทีก็จะมีภาพคุณหนู
ค่ะ
อนุทินด้วยเขาก็ไปไหนไปกัน
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่า พอผมไปถามว่าทำไมเขาไม่เชิญประชาธิปัตย์
ค่ะ
ผมก็ได้คำตอบจากประชาธิปัตย์ว่าเราแปะอยู่กับภูมิใจไทยแล้วเขาไม่ต้องเชิญ
อยู่แล้ว
คือภูมิใจไทยเข้าคือเราเข้า
อ๋อ
นะฮะ
แต่
ชัดนะภูมิใจไทยเข้าคือเราเข้า
เข้า คือเราเข้า
นะฮะ
แต่เวลาโหวตประชาธิปัตย์จะมาเต็ม25เสียงไหมล่ะ
เอาละ25เสียงของประชาธิปัตย์นะฮะ
ค่ะค่ะ
จะมีคน นะฮะงดออกเสียงอยู่2คน
สองคนเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ฮะ งดออกเสียงอยู่ 2ก็คือคุณชวนหลีกภัย
ค่ะ ค่ะ กับ
กับคุณบัญญัติบรรทัดฐาน2คนที่จะงดออกเสียงในการโหวตนายกเศรษฐา
คุณจุรินทร์โหวตคุณจุรินทร์โหวตด้วยเหรอ
วันที่4 สิงหา นะฮะ คุณจุรินทร์โหวตฮะ เพราะว่าแหล่งข่าวยืนยันว่าคุณจุรินทร์เนี่ยโหวตตามมติสสส่วนใหญ่
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งสสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีสสเขต22คน
ค่ะ
แล้วมีสสบัญชีรายชื่อ3คนนะฮะหนึ่งในนั้นคือคุณจุรินทร์ใช่ไหมคุณชวนคุณบัญญัตินะฮะแล้วก็สสเขต ก็จะมี ผู้ว่าเก่า ที่เมืองคอน ที่พี่นิพนธ์เป็นคนเสนอมากับลูกชายพี่นิพนธ์ก็คือน้องเพชรสรรเพชรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนนี้ก็จะมาอยู่กับกลุ่มใหญ่ กลุ่มสส
อ๋อ
ที่ชอบไปกินกาแฟที่บ้าน
ดาวล้อมเดือน
ถูกต้องฮะ
<laughs> อา
นี่ฮะแปะกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ลึกกันถึงขนาดบอกว่า พรรคเพื่อไทยมีการโทรแซวกัน
หือ
ว่า เอากระทรวงเดิมใช่ไหม
อ๋อถ้ากระทรวงเดิมประชาธิปัตย์นี่คือพาณิชย์กับเกษตรหลักๆนะคะ
ใช่ฮะ
อ๋อ
เอากระทรวงเดิมใช่ไหมแต่ว่าเกษตรเนี่ยหลักๆอยู่แล้วแหละฮะแต่ว่าพาณิชย์ยังไม่รู้
อืม
และยังไม่รู้ว่า25 เสียงเนี่ย
ค่ะ
ได้กี่เก้าอี้
ค่ะ
ต้องไปดูว่าเอาสูตรรัฐบาล270ใช่ไหมฮะ น้องมิ้วก็ลองเอา36 35ที่35หารดูนะฮะว่า
อา
สสตกกี่คนต่อ1เก้าอี้
ค่ะ
นี่ของประชาธิปัตย์นะฮะ เรื่องของนายกชายพูดไปแล้วนะ
อาๆพูดไปแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะฮะเพราะนายกชายไปพบคุณทักษิณแล้วนะฮะ
ค่ะไปเอง
พรรคไม่ได้ส่งไปเนื่องจากว่าพรรคไม่ได้ประชุม นะฮะ
หรือพรรคยังไม่รู้
พรรคไม่ได้ส่งไป
<laughs> ค่ะ
นะฮะแต่ว่าสสในพรรค
อา
รู้
ค่ะ
วาระนี้
ค่ะ
ว่านายกชายไปพบคุณทักษิณ
ค่ะ
คือมันต้องมีเครื่องบรรณาการอย่างที่บอกไงว่าแม้ว่าแปะกับภูมิใจไทยว่าโอเคเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ว่ามันก็ต้องไป ยืนยันตัวตนนะ
ค่ะ
ระบบยืนยันตัวตน2ชั้นนะแบงก์ยืนยันตัวตนยัง
อาๆๆยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยิน
ไม่งั้นโอนไม่ได้นะ ทุกวันนี้พี่โอนเกิน 50,000 ไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ได้ยืนยันตัวตนแล้วใครมาขอ
ใช้เงินไม่ถึงวันละ 50,000
50,000 เนี่ยพี่ไม่มีให้นะนะฮะ จะได้อยู่ประมาณ
อา
49,000
ได้ค่ะ49,000ก็ได้ไม่ติด <chuckles>
49,000 ก็เอาอะ เนี่ย คือไปยืนยันตัวตน
ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะ
อา
ทีนี้มาพรรคที่2
รวมไทยสร้างชาติที่เป็นกลุ่มพี่เฮงสุชาติ
ประชาธิปัตย์ตรงนี้มีอะไรถามอีกไหม
ไม่มีประชาธิปัตย์คือครบแล้ว
ไม่มีนะ โอเคฮะ
เสียงครบแล้วแต่รวมไทยสร้างชาติอ่ะเพราะว่าจะมีกลุ่มหนึ่งอยู่เป็นฝ่ายค้านนะคะคุณผู้ชม
ฮะ
และอีกกลุ่มหนึ่งคือมาเป็นว่าที่รัฐบาลอ่ะ
ฮะ ครับ
เขาจะแบ่งกันมายังไงอ่ะ
อ้าวคือเมื่อ2 วันก่อนนะบอกแล้วใช่ไหมบอกใบ้เรื่องที่พี่
ค่ะ ค่ะ พี่เฮงให้สัมภาษณ์
นั่นแหละก็บอกว่าคือเดี๋ยวก็มีคนไป
ผมเพื่อนเยอะนะ
แต่ว่าจะไปวิธีไหน คนในพรรคก็ถามว่าพี่เฮงจะไปวิธีไหน
ค่ะ
ซึ่งวันที่4ถ้าโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี กลุ่มพี่เฮงสุชาติชมกลิ่น ซึ่งมีสสในสังกัดประมาณ 7-8 คน นะฮะ ก็จะไปโหวต ให้คุณเศรษฐา นะฮะ ฉีกออกมา ไปโหวตให้คุณเศรษฐา
ค่ะ
คุณผู้ชมดูขวามือ รวมไทยสร้างชาตินะ
ค่ะกลุ่มคุณพีรพันธ์
พิรพันธ์นะฮะ
จะเหลือ 28คน
ทั้งหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ
36กลุ่มพิรพันธ์ก็ไม่ใช่ของพิรพันธ์ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่ากลุ่มที่ไม่ได้ไปกับพี่เฮง
ค่ะค่ะ
ก็คือ28คน
ค่ะ
28คนเนี่ยจะงดออกเสียงนะครับไม่เห็นด้วยแต่ว่าที่ดีที่สุดก็คืองดออกเสียง
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฮะยั้งดาบไว้ไมตรีฉะนั้นกลุ่มพี่เฮง พอไปโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาแล้วเนี่ย มันก็เป็นการทำขัดต่อมติพรรค
ค่ะอ๋อ
ถูกไหมฮะ จากนั้นพรรคก็ต้องขับออกนะ
อ๋อ
ขับออกแล้วก็ต้องหาพรรคสังกัดภายใน30วัน
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญถูกไหม ฉะนั้น พี่เฮงต้องพา ลูกน้องลูกทีมเนี่ยนะฮะไปหาพรรคสังกัด แล้วพรรคสังกัดก็มีแล้วครับ ทีมงานเอาพรรคสังกัด ใหม่พี่เฮงขึ้นมาหน่อยฮะ มีแล้วฮะ
พรรคไหนคะ
ภูมิใจไทย นะฮะพรรคสังกัดครับนี่ฮะ
อีกแล้วเหรอคะอ๋อ
สเต็ปให้ดูเลย เพราะพี่เฮงพา8สส7สส8สสไปโหวต
โหวตให้คุณเศรษฐาค่ะ
คุณเศรษฐา นะครับ โหวตให้คุณเศรษฐาแล้วเนี่ย คือ มีการตกลงกันว่า กลุ่มของพี่เฮงเนี่ยได้เก้าอี้รัฐมนตรี1เก้าอี้
ค่ะ
นะฮะ คือครั้งหน้าพี่เฮงหนักมากเพราะว่าเราเชื่อกันว่าพี่แป๊ะสนธยาคุณปลื้ม นะที่ชลบุรี
ค่ะ
พี่แป๊ะน่าจะ ได้เก้าอี้รัฐมนตรี
ค่ะ
นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าครั้งหน้าพี่แป๊ะได้เก้าอี้รัฐมนตรีก็ต้องสู้กับ ก้าวไกลแล้วก็สู้ก็สู้ง่ายด้วยนะฮะ แล้วถ้าว่าพี่เฮงไม่มีอะไร
อ่า
เป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
หนักนะที่มีอยู่เนี่ยจะสอบได้ไหม
อ
ฉะนั้น
ืม
ดิวนี้ มันจึงออกมาแบบนี้ก็คือว่า พี่เฮงจะได้1เก้าอี้รัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วพอพรรคขับออกพี่เฮงก็ไปอยู่ภูมิใจไทย นะฮะ
ค่ะ
กับอีก 7-8 สสนะฮะภูมิใจไทยก็จะกลายเป็นคอกงูเห่าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
ก็จะมีสส79เลยนะภูมิใจไทย
นะฮะ ภูมิใจไทยนะฮะอาจจะ 78ประมาณนี้ฮะประมาณ
ค่ะถ้าบวกกลุ่มพี่เฮงไป อ่า
7-8 คนตัวเลขยังไม่นิ่ง
ค่ะ
ฮะ กลับมาที่
ว่าที่ฝ่ายค้าน
ว่าที่รัฐบาลแล้วก็ว่าที่ฝ่ายค้านฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีที่ผมบอกว่าคุณสุพันธ์ไม่ทราบเหรอว่าเขาไม่เอา
ค่ะค่ะ
นะฮะคุณหญิงเขาไม่เอาคุณหญิง
ค่ะ
ไม่มีไทยสร้างไทยนะ
ไม่มีค่ะไม่มี
8 พรรคเดิมเนี่ยจะมีไทยสร้างไทย
ค่ะ
แต่ว่าสูตรเนี่ยไม่มีไทยสร้างไทย ฮะ
ก็คือจาก8พรรคเดิมที่ถูกเขี่ยมาเป็นฝ่ายค้านจะมีก้าวไกลไทยสร้างไทยแล้วก็เป็นธรรมค่ะ
นี่ฮะ
จะมี3พรรคนี้
อืม คือ ไหนเป็นธรรมถูกเขี่ยด้วยเหรอ
เป็นธรรมนี่ไงเพราะเป็นธรรมอ่ะเขาประกาศว่าก้าวไกลไปไหนเขาไปด้วย
ฮะ อ๋อฮะอันนี้เขาก็ไม่ได้เขี่ยนะแต่ว่าเขาสมัครใจไปเองถูกไหม
ค่ะเป็นธรรมเขาประกาศชัดเจน นั่นแหละนั่นแหละ
ฉะนั้น รวมไทยสร้างชาติ ก็ยังเป็นฝ่ายค้านนะฮะแล้วไทยสร้างไทย6เสียง ก็มาเป็นฝ่ายค้านด้วยเพราะว่าคุณหญิงเขาไม่เอาคุณหญิง ส่วนที่เหลือ ก็เป็นฝ่ายค้านเดิมที่เราทราบว่าเป็นว่าที่ฝ่ายค้าน
ค่ะ
พลังประชารัฐด้วยนะฮะรวมเสียงของ ว่าที่ฝ่ายค้านแล้วเนี่ยก็คือ230บวกกับว่าที่รัฐบาลก็คือ270นะฮะ ที่คุณผู้ชมถามว่า แล้วมันจะผ่าน375ได้อย่างไร
ค่ะ
นะฮะ ต่อไปนี้เป็นแหล่งข่าว จาก พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะฮะ แหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย บอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ย ยอมเป็นฝ่ายค้าน แต่มีสปิริตก็คือว่าจะโหวต นายกให้พรรคเพื่อไทย
อืม
สสพรรคก้าวไกลฟังเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยบอกมาแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ว่า จะมีสสของพรรคก้าวไกลเนี่ย โหวตให้ นะฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อไม่ต้องไปใช้สว
เหมือนอ๋อ
คือเป็นการปิดสวิตช์สวคือปิดเกม3ปนะฮะแล้วก็ปิดสวิตช์สวซึ่งถือว่าเป็นคณะผู้สืบทอดอำนาจ
ค่ะ
ในความหมายของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วแหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยยังบอกด้วยว่าตอนนี้สัญญาณมาแล้ว นะฮะที่เราเห็นที่เราบอกว่า no signal มันไม่มีสัญญาณใช่ไหมฮะ
อา ค่ะ
ตลอดเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าแหล่งข่าวจากเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้สัญญาณมาแล้ว มีสัญญาณมา
อืม
แล้วก็สัญญาณนี้ถูกส่งไปที่สว ให้โหวตนายกของพรรคเพื่อไทย
อ๋อ
พอเอาเสียงของสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
มารวมกับสวส่วนหนึ่ง ที่ได้รับสัญญาณแล้วโหวตให้นายกพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เสียงก็จะเกิน375นะฮะ ก็จะเป็น รัฐบาล สูตรผสม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 พรรคนะฮะ
รัฐบาลก็ไฮบริดฝ่ายค้านก็ไฮบริด
จะเรียกว่าสูตรมั่วหรือว่าสูตรตำมั่วฮะ
ตำ
ใช่ไหมฮะ
ตำมั่วมั่วจริงๆนะคะเนี่ย
คือคุณวิโรจน์ก็บอกว่าตอนนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เป็นแล้ว
อา
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่ พรรคก้าวไกลก็จะต้องไปทำงานร่วมกับพลังประชารัฐ พรรคของลุง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ก็คือพรรคของลุง แล้วก็คงจะดูกันไม่จืดเนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลเขาก็เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีของสองพรรคนี้
ค่ะ
ถูกไหมฮะ แล้วก็รวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นพรรคตั้งใหม่
อา
ยังไม่รู้ว่า จะเฉพาะกิจหรือเปล่า แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยนะเดี๋ยววันหลังผมจะวิเคราะห์ไส้ในของรวมไทยสร้างชาติว่าใครอยู่กลุ่มไหนแล้วใครจะไปไหนอย่างไรนะฮะ แต่ว่าวันนี้ เอาเท่านี้ก่อนว่าสูตรรัฐบาลที่ออกมาเนี่ย จะเป็น แบบนี้
ค่ะ
นะฮะ คือสังเกตว่าวันนี้พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย นะฮะก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่อ้วนให้สัมภาษณ์นะคะพูดถึงความคืบหน้าการนัดประชุม8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหลังจากอาจารย์วันนอร์ประธานสภาเนี่ยนัดประชุมหารือกันแล้วก็วันโหวตนายกก็คาดว่าจะเป็นวันที่4สิงหาคมนี้พี่อ้วนบอกว่าเบื้องต้นจะนัดประชุม8พรรคร่วมช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคมแล้วก็จะมีการประสานแต่ละพรรคก่อนว่าว่างตรงกันนะว่างตรงกันช่วงไหนเวลาไหนนะคะจากนั้นค่อยนัดประชุมอย่างเป็นทางการอีกครั้งแต่ทีนี้เพื่อไทยจะได้รายงานข้อมูลที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยเพื่อขอเสียงทั้งจากสวและก็สสจากพรรคการเมืองต่างๆซึ่งเท่าที่คุยตอนนี้สวต่างมีปัญหาตรงกันก็คือเรื่องมาตรา 112 ค่ะถ้าก้าวไกลก็ยังดึงดันแล้วก็อยู่ร่วมรัฐบาลอันนี้เขาจะไม่โหวตสนับสนุนให้กับ นายกของเพื่อไทยนะคะนี่คือสิ่งที่พี่อ้วนให้สัมภาษณ์
ฮะ ส่วน ความเคลื่อนไหวของสมาชิกพรรคพลังประชารัฐสสสงขลา นะฮะเขต 4คุณชนพัฒน์ นาคสั่วอ่านอย่างนี้ไหมฮะ นะครับก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นี่ มาแล้วฮะน้องมิวฮะ
สรุปแล้วฝ่ายค้านก็พร้อมทำงาน แต่คุณผู้ชมเห็นหน้าคุณชนนพัฒน์แล้วก็จะคุ้นๆนะชนพัฒน์ใช่ไหมชนพัฒน์
ฮะ ชนพัฒน์
เพราะเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ฮะ
แต่ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
นี่ฮะ ก็ยังเป็นสสอยู่
<laughs> ก็ยังเป็นสสอยู่นะคะ
เป็นสสเขต 4สงขลา ของพรรค รวมพลังพรรคพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐค่ะ
แล้วเขาเป็นนี่ด้วยนะเขาเป็นประธานสโมสร นครศรียูไนเต็ดด้วยนะ
เขาเป็นหลายสโมสรนะเขามีชื่อเป็นผู้บริหารกรรมการหลายบริษัทด้วย
นะฮะ ฮะ เนี่ยฮะเจ้าตัวก็โพสต์แบบนี้
ค่ะ
ก็น่าจะชัดแล้วนะฮะว่าสรุปแล้วฝ่ายค้านก็ พร้อมทำงานนะครับ นี่คือสูตร จะเรียกว่าสูตรอะไรฮะน้องมิวฮะ สูตรที่ ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเลี้ยงซานนะสูตรที่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
เคาะออกมา นี่เป็น สูตรเรียกว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะฮะแต่ว่าเคาะออกมาแล้วตัวเลขมันออกมาแบบนี้ แล้วก็ความน่าจะเป็นมันก็คือ ออกมา เท่านี้ เป็นเรื่องของวันเกิดคุณทักษิณแล้วก็ดิวมันก็จบออกมาแบบนี้ขึ้นอยู่กับว่า8พรรคนะฮะ คณะเจรจา จะใช้ มาธุรสวาจาแบบไหน
ค่ะ
ในการที่จะแจ้ง ให้พรรคก้าวไกล ได้รับทราบว่า
ค่ะ
สูตรรัฐบาล ที่มีคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือสูตรนี้
ค่ะ
นะฮะไม่สามารถที่จะเอาพรรคก้าวไกล ร่วมรัฐบาลได้
อืม
มันก็คงจบแบบไม่แฮปปี้ สักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องไปสู้กัน
ค่ะ
ว่า ครั้งหน้าคุณวิโรจน์ยังบอกว่าครั้งหน้าเราจะกลับมา ใหญ่กว่าเดิมนะฮะแต่ว่าคุณวิโรจน์อย่าลืมนะฮะว่า
ใช่ค่ะ
คือสถานการณ์การเมืองเนี่ยปัจจัยการเมืองมันเปลี่ยน ครั้งนี้ พรรคก้าวไกลเนี่ยได้มาเยอะเนี่ยเพราะว่า มันมีเงื่อนไข2ลุง3ปอ แล้วก็สว รวมอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้คนแห่ไปเทคะแนนให้พรรคก้าวไกล จนถึงขนาดที่ว่าตอนนี้บรรดาแกนนำพรรคอื่นเนี่ย กลัวพรรคก้าวไกลเนี่ย แบบขี้หดตดหายเลย
อืม
แต่อย่าลืมว่า ครั้งหน้า เงื่อนไขแบบนี้ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ไม่มี3ปอไม่มี2ลุง
ค่ะ อา
ไม่มีสว
ค่ะ
นะฮะ คือมันไม่มีเงื่อนไขที่จะผลักให้คนไปเทคะแนน ให้กับพรรคก้าวไกลแล้ว
ค่ะ
นะฮะโอกาสที่พรรคก้าวไกลจะ ได้คะแนนแบบเดิมเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ง่าย
ค่ะ
เพราะว่า ไม่สถานการณ์ไม่ได้ทำให้แบบพรรคก้าวไกลนี่กลายเป็นพระเอกหรือกลายเป็นฮีโร่แล้ว
อืม
สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วไม่มีแรงผลักไม่มีแรงดันแล้วนะฮะเนื่องจากว่าคู่แข่งเหล่านั้นน่ะหมดไปแล้วนะฮะมันก็จะมีเพียงแค่ว่า
ค่ะ
ระหว่างก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านกับเพื่อไทยเป็นรัฐบาล อยู่ที่ว่าเพื่อไทยบริหารแบบไหน
อืม
แล้วคุณทักษิณกลับมาเนี่ย คุณทักษิณ อาจจะได้ลดหย่อนผ่อนโทษแต่ว่ามันจะค้านสายตานะฮะประชาชน มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
สองสิ่งเนี่ย ก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ครั้งหน้าเนี่ยพรรคก้าวไกลจะได้รับคะแนนเสียงมากกว่าครั้งนี้หรือเปล่า
นี่กำลังคิดว่าถ้าไม่มี3ลุงไม่มี3ปอแต่การเมืองไทยในอนาคตก็จะมีลุงโทนี่กลับมาเป็นหนึ่งลุง
ฮะ
คนเดิมคนเดียว
ลุงตัวนี้
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราไปตามกันต่อวันพรุ่งนี้
ค่ะแต่เพิ่มเติมพี่อ้วนพูดถึงก้าวไกลนิดนึงนะคะเพราะเราใช้ปกว่าเขี่ยแต่พี่อ้วนบอกว่าเราอยากให้พรรคก้าวไกลได้ตัดสินใจในส่วนนี้เองก็คือก็ไปคุยมาแล้วสวไม่เอาคุณนะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดในการประชุม8พรรคร่วมก้าวไกลต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำยังไง
พี่อ้วนเป็นสายตรงโทนี่
ค่ะ
นะฮะโทรศัพท์แกนี่ 3-4 เครื่องต้องชาร์จแบตอยู่ให้เต็มตลอด
อ๋อ
นะฮะตัวโทนี่นี่เป็นคนนอนดึกฮะตี 3 ตี 4ก็โทรมา
ค่ะ
ฉะนั้นที่พี่อ้วนพูดเนี่ยถูกแล้วนะฮะ